ก็สำหรับวันนี้ก็ได้อะไหล่มาแล้วนะครับ เราก็จัดไปสิครับรออะไรนะครับ ก็นี่เป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็จะ เปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์ใหม่เลยนะครับ ยกชุดก็จะ ทำให้รถวิ่ง smooth นิ่มนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นอันๆมันจะวิ่ง ไม่ค่อย smooth นิ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ถอดเปลี่ยนกันเลยครับ จัดไปเลยครับ ก็ฉีกสเตอร์หน้า แล้วก็ประกอบเข้าไปแทนตัวเก่าเลยนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือแผ่นประกบนะครับ สเตอร์หน้าก็จะมีน็อต สองตัวนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็ ยึด น็อต สองตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบ ขันเข้าไปสองตัวเลยนะครับ ใช้ประแจตัวทีนะครับ ขัน น็อตนะครับ เอาให้แน่นนะครับ ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถอด เปลี่ยนสเตอร์หลังกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวถอดล้อออกมานะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนสเตอร์ล้อหลังกันนะครับ ชุดนี้ครับ อันนี้เราก็กำกับเองนะครับ ถ่ายทำเองแล้วก็แสดงเองนะครับ ซ่อมเองนะครับ แล้วก็รับตังเองนะครับ รวยเองนะครับ ไม่ใช้สตันแมนนะครับ หรือ ตัวแสดงอื่นๆใดนะครับ สำหรับโซ่สเตอร์ชุดนี้นะครับ ก็ เราก็ จัดไปตาม ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนอย่างไรนะครับ เราก็จัดไปแบบนั้นนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหน ยี่ห้อใดนะครับ เราก็จัดไปตามคำขอนะครับ ก็เราก็จัดไปเลยนะครับ ก็ซ่อมไปนะครับ การซ่อมก็ให้เราหาเสื้อผ้าเก่าๆ เสื้อผ้าที่ เปื้อนสกปรกนะครับ มาใช้ซ่อมรถซ่อมอะไรนะครับ เราไม่ต้องใช้ชุดที่สวยนะครับ เพราะว่าการซ่อมรถ มันเปื้อนมันสกปรกนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ แกะเข้าไปประกอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ด้วยประแจเบอร์สิบสองครับ ใช้บล็อกหรือใช้ประแจแหวนก็ได้นะ ประกอบเข้าใส่บูทใส่เพลานะครับ คลายหางปลาเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็ปลด ข้อต่อโซ่นะครับ ก็แกะโซ่ใหม่ออกนะครับ แล้วก็ถอดปิน กิบล็อก นี่ครับ ข้อต่อโซ่ออกมานะครับ เราก็ได้ปลดข้อต่อโซ่ออกมานะครับ ระวังหายนะครับ สามตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปแทนตัวเก่าได้เลยครับ เราก็ใส่โซ่ ลงไปนะครับ แล้วก็ ดูขนาดโซ่เก่าโซ่ใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นสเตอร์เล็กนะครับ โซ่ที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันก็อาจจะยาว กว่า นะครับ เราก็ทำการวัดขนาดนะครับ แล้วก็ปรับ ตั้งให้เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็ได้ขนาดแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งโซ่นะครับ ให้ดีนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ตัวนี้ก็เป็น เบอร์ สี่สองศูนย์ นะครับ ใช้ สามสิบ ฟันนะครับ เราก็จะมาวัด วัดความยาวแล้วก็ตัดแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เพราะว่าสเตอร์ก็เป็นสเตอร์เล็กนะครับ ไม่ใช่สเตอร์ใหญ่ ก็จำนวนโซ่มันก็จะ ต้องตัดให้มันพอดีนะครับ กับชุดโซ่สเตอร์ชุดนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะใส่เป็น เบอร์ สิบสี่ ฟันนะครับ สี่สองศูนย์ เหมือนกันนะครับ ก็จะมาวัดตัดให้พอดีนะครับ ตัวนี้เราก็ได้ตัดออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งหางปลา ครับ ตั้งโซ่ให้ดีนะครับ แล้วก็ ยึดน็อตยึดอะไรให้ ตรวจสอบความเรียบร้อย ก็ เป็นอันเสร็จนะครับ การประกอบที่ดีนะครับ ล้อต้องลื่นนะครับ ไม่ติดไม่ขัดไม่ฝืดนะครับ แล้วก็ โซ่สเตอร์นะครับ ก็ต้อง ไม่ตึงไม่หย่อนนะครับ พอดีนะครับ ก็จะทำให้รถเราไหลลื่นนะครับ ก็เราก็จะมาปิดฝาครอบสเตอร์หน้าก็แค่นี้เป็นอันจบเลยนะครับ ปิดฝาครอบสเตอร์หน้าครับน็อตเบอร์แปดสองตัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นตึงนะครับ ก็ตรวจสอบน็อตทุกจุดนะครับ ว่าเป็นเพลาเป็นสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง หางปงหางปลาครับ น็อตทุกตัวทุกจุดด้วยความละเอียดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กิ๊บล็อกข้อต่อโซ่นะครับ ควรหันให้ถูกทิศทางนะครับ ใส่ ใส่ทางไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะใส่ให้ถูกนะครับ ต้องหันให้ถูกทิศทางนะครับ ก็ตรวจสอบความ เรียบร้อยให้ละเอียดนะครับ ล้อก็จะไหลแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ ไม่ฝืดไม่ขัดนะครับ แค่นี้เป็นอันจบครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ